กระเป๋าสตางค์ต้องเปลี่ยนใหม่ทุกปีไหม ไม่ต้องค่ะ กระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งนะคะ ใช้ไปยาวๆเลยค่ะ 3 ปี 5 ปี 7 ปีได้เลย จนกว่ากระเป๋าสตางค์จะพัง แต่ถ้าวันนี้นะคะ จะทำยังไงดีเอ่ยอยากมีโอกาส อยากมีช่องทางการเงินการงานโชคลาภใหม่ๆ เข้ามาเยอะขึ้น เข้ามาได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ ให้ใช้เคล็ดลับด้วยการเปลี่ยนบ้านหลังใหม่ให้เงินค่ะ และต้องเป็นบ้านที่เป็นมงคล เป็นสีกระเป๋าสตางค์ที่ต้องโฉลกกับเรานะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ พลังงานที่ดีดึงดูดสิ่งที่ดี พลังงานที่ไม่ดีดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ของมงคลที่ใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ต้องเป็นของมงคลที่หนุนการเงิน โชคลาภและเสน่ห์เมตตาของเราด้วยนะคะ อย่างเช่นกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขใบนี้นะคะ มีพุทธคุณครบค่ะ หนุนการเงินโชคลาภณเมตตามียันนำโชคพร้อมมีเครื่องรางดึงดูดเงินด้วยนะคะ ง่ายๆ สบายๆสำหรับใครที่ได้รับกระเป๋าสตางค์ไปแล้วนะคะ ใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินที่เป็นจัดส่งให้ได้เลยนะคะ ใครสนใจกระเป๋าสตางค์ใบนี้นะคะ ใบยาวซิปรอบสายคล้องถอดเก็บได้ 999 บาทค่ะ